ปอนด์อดีตภรรยาฟลุคเปิดใจสุดช้ำ งงสามีขอเลิก วอนรับผิดชอบลูก โดยคุณปอนด์อดีตภรรยาฟลุคออกมาเปิดใจกับข่าวสด ช้ำ ปมสามีบอกเลิก ถามกลับ ทนคบมา 3 ปี พูดได้ยังไง โดยเพจเจ๊มอย108 สรุปเป็นข้อๆดังนี้ครับ 1. ปอนเห็นเขารู้จักกันครั้งแรก เขาบอกรู้จักกันตอนไปเล่นเวกเซิร์ฟ น่าจะประมาณตุลาคมปีที่แล้ว โดยบอกว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน 2. พี่ผู้หญิงลงสตอรี่ให้ แล้วเขาก็เหมือนรีโพสต์กัน จากนั้นเดือนพฤศจิกายน พี่ผู้หญิงส่งชีสเค้กมาให้วันเกิดอดีตสามี 3. จนมาถึงเดือนธันวาคม เขานั่งดูผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมขึ้นนอน 4. หลังจากคลอดลูกมาไม่ถึงเดือน เขาเดินมาบอกเลิกปอนว่าเราอยู่กันไม่ได้แล้วนะ 5. ก่อนหน้านั้นอาจจะมีระหองระแหงกันตามประสา 1 คือเขาไม่กลับบ้าน หลังจากปอนคลอดลูกได้1อาทิตย์ เขาไปดำน้ำเราก็รู้สึกไม่ดี 6. วันที่ 2 เมษายน ปอนพาลูกคนโตไปพัทยา พี่เลี้ยงโทรมาหาปอนบอกว่ามีผู้หญิงมาที่บ้าน 7. 9 เมษายน ลูกปิดเทอม และเป็นช่วงที่มีโควิดด้วย ปอนก็เลยพาลูกทั้งสองคนกลับสกลนคร 8. พอวันที่ 27 เมษายน เขาก็ยังมาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่ากลับมานะ 9. ตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ผู้หญิงมาที่บ้าน ตอนนั้นคือตกใจมากว่าทำไมพี่เขามาที่บ้าน 10. เรื่องสัญญา เขาดูแลแค่ค่าเทอมของลูก แต่ค่าเลี้ยงดูลูกและค่าอะไรสำหรับลูก มันไม่ชัดเจน ปอนก็เลยไม่เซ็น 11. ในสัญญาปอนต้องพาลูกออกจากบ้านภายใน1เดือน 12. วันนี้ถึงตัดสินใจที่จะออกมาพูด เพราะปอนเองก็เสียหายไง 13. แล้วเขาพูดคำหนึ่งว่า ทนคบกับปอนมา3ปี ทนคบอะไรกับเรามา3ปี แล้วจะมีลูกคนนี้ทำไม ไม่อยากให้ปอนทำหมันด้วยซ้ำ 14. นางบอกอยากจะคบใครก็คบ แต่ให้มาเคลียร์เรื่องสัญญาหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของลูกก่อน และเจ๊มอย108กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ปอรอแค่นี้ก่อนนะ ไปอ่านในข่าวสดเอาเอง เม้นกันเบาๆ เงินเราชนะไม่มีแล้วป่ะ